สวัสดีครับผมวินัยเจ้าเก่าครับสาธิต การชาร์จแบตที่ถูกต้องนะครับ ใช้ ห้าโวลต์ สองแอมป์นะครับ อ่า อันนี้ตัวสาธิตเป็น Helix Gen สองนะครับ จะมีสายมาตรฐานนะฮะ นี่เป็นสายถักครับผม อ่า Helix รุ่นนี้นะครับ ต้องการไฟเลี้ยง ห้าโวลต์ สองแอมป์นะครับ ไฟชาร์จแบตนะครับจะมีบอกในกล่อง ตอนนี้ Helix Gen สอง อ่าเสียงดีอยู่แล้วนะครับ ปัญหาก็คือ Gen เก่ามันอาจจะมีสะดุดนะครับตอนนี้เขาอัพอัพเป็นบลูทูธ ห้าจุดสาม นะครับครับผม อ่าวิธีจะได้ ตัว ห้าจุดสาม นะครับเราดูนะครับ ตรงกล่องนะครับ Helix สอง ต้องขับ ร้อยยี่สิบ วัตต์บลูทูธ ห้าจุดสาม นะครับ อ่าหมายเลขเครื่องหมายเลขเครื่องข้างกล่องครับหมายเลขเครื่องที่ตัวเครื่องต้องตรงกันนะครับ นี่ที่ที่หลังตัวเครื่องจะมีหมายเลขเครื่องด้วยนะครับอ่า นี่นะครับวิธีดู Adaptor ตัวแรกที่แนะนำนะครับ เรื่องที่มากับโทรศัพท์มือถือนะฮะ vivo เขาจะบอกเลยนะครับ ห้าโวลต์ สองแอมป์นะครับ เหมาะเอามาชาร์จมากเลยนะครับ นะครับ วัดได้ เก้าจุดหก วัตต์นะครับเกือบสิบวัตต์นะครับ ห้าโวลต์ สองแอมป์ก็คือ สิบวัตต์นะครับคำนวณแล้วใกล้เคียงสิบวัตต์ถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้ถือว่าดีมากนะครับ เก้าจุดเจ็ด นะครับ ใช้ใช้ Adaptor ที่แถมมากับโทรศัพท์นะครับ vivo นะครับ ครับ อันนี้ Adaptor ซื้อ ซื้อมาจาก ซื้อมาในแอปออนไลน์นะครับ ไม่รู้จะใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับครับผมเห็นถูกดีฮะซื้อมาลองนะครับ อืม อ่าบอกบอกว่าห้าโวลต์สองแอมป์นะครับก็ ก็จะต้องใกล้เคียงสิบ สิบวัตต์นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ นี่นะครับ Adaptor นะครับ อ่า กำลังขับ ศูนย์จุดสี่ วัตต์โอ้โห ถือว่าน้อยมากครับไม่ผ่านครับ ไม่ถึงห้าวัตต์ไม่ถึงครึ่งเลยนะฮะ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถือว่าไม่ผ่านนะครับอันนี้ อ่า ตามหน้าตามเนื้องานนะครับอันนี้ซื้อซื้อตาม ตามแอปออนไลน์นะครับครับผม ทำใจไปบ้างแล้วนะครับไม่ผ่านนะครับ ครับผม แนะนำใช้ Adaptor แท้เท่านั้นนะครับซื้อในห้างนะ ซื้อในห้างฉันเชื่อเชื่อถือได้นะครับครับผมหรือใช้ Adaptor ที่มากับโทรศัพท์นะครับ ในแบบนี้ครับใช้ได้ครับ ของ vivo นะฮะใช้ได้ครับผมห้าโวลต์สองแอมป์เนี่ยเขามีบอกอยู่นะครับ ของหัวเว่ยก็ใช้ได้นะครับนี่หัวเว่ย หัวเว่ยก็ ห้าโวลต์สองแอมป์นะครับครับผม อ่ะเดี๋ยว power bank นะ เดี๋ยวจะลองชาร์จ power bank ให้ดูด้วยนะครับ ครับผม อ่านี่ครับชาร์จ power bank นะครับ สิบเอ็ด วัตต์ก็ประมาณ สอง แอมป์ครับ จริงๆสองแอมป์ก็ประมาณ สิบ วัตต์นะครับ อันนี้ สิบเอ็ด วัตต์นะครับอ่า อันนี้ก็บวกบวกลบไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าใช้ได้ครับคุณภาพดีครับครับ อย่าลืมนะครับใช้ Adaptor แท้เท่านั้นนะครับ เครื่องคุณจะทนนะครับครับผม อันนี้อันนี้แถมฮะแถมชาร์จ ชาร์จผ่านตัว ตัวขยายพอร์ตนะครับ ผ่านตัวพ่วงนะครับ ก็เข้านะฮะแต่ว่า ไม่ผ่านนะครับเข้าเข้าน้อยมากครับ แทบไม่เข้าเลยนะครับครับ นะฮะ แบบนี้ไม่แนะนำนะครับครับผม มันอาจจะเสียก็ได้นะครับครับผม อ่าอันนี้แถมนะครับ อันนี้ชาร์จกับ Adaptor ซื้อในห้างนะครับ แบบมีสองรูนะฮะแบบมีสองรูนี่เขาแจ้งว่า ห้าโวลต์ สองจุดสี่ แอมป์นะครับ ให้มา สิบสาม วัตต์ สิบสาม มา สิบสี่ วัตต์ก็ประมาณ สองจุดสี่ แอมป์ครับ สองจุดสี่ แอมป์นะครับก็ถือว่าใช้ได้ครับบวกลบไม่เกิน ถือว่าไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากนักถือว่าใช้ได้นะครับครับผม ถ้าเกินกว่านี้ไม่แนะนำนะครับครับ อีกรอบนะครับนะครับ ขอย้ำอีกรอบนะ Adaptor ที่ซื้อจากแหล่งไม่ได้มาตรฐานนะครับ แจ้งว่าห้าโวลต์สองแอมป์นะครับ แต่แต่จริงๆ ไม่ถึงสองแอมป์เลยครับจริงๆสองแอมป์ต้องสิบวัตต์อันนี้ ศูนย์จุดห้า นะครับ โอ้ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่นะครับ ถือถือว่าแย่มากเลยครับครับผม อันนี้ซื้อซื้อออนไลน์นะครับ ไม่ควรเลียนแบบนะครับครับผม ใช้ Adaptor แท้เท่านั้นนะครับ